ท่าทีความเคลื่อนไหวของสสพรรคภูมิใจไทย ผ่านเวทีการอภิปรายงบประมาณ 2569 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อวันเสาร์นี่ร้อนแรงทีเดียว
ค่ะ
ร้อนแรงขนาดไหนเนี่ยนะครับ โฟกัสไปอยู่ที่ 2 คนกันแล้วกัน คนแรกคุณชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทย เป็นพ่อของรัฐมนตรีช่วยว่าการคนปัจจุบัน
ค่ะ
คุณซาบิดาเนี่ยนะครับ คุณชาดาถ้าจำกันได้นะ ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นอภิปรายเนี่ยโฟกัสจะถูกสปอตไลท์จะถูกเพ่งเล็งมา
ใช
ถ้าจำกัน่ ได้ช่วงที่คุณพิธาจะเป็นนายกนะ แล้วก็ต้องใช้เสียงในสภาโหวตร่วมระหว่างสสกับสว พรรคภูมิใจไทยส่งคนเดียวก็คือคุณชาดาอภิปรายคนเดียวนี่พูดครั้งเดียวจบเลยนะฮะทำไมจะเอาให้ได้ทำไมต้องแก้ ถ้าคุณยกเลิกไม่แก้112นี่ผมก็จะเลือกให้คุณ แต่ยังดันทุลังต่อพรรคคุณอะไรกันนี่เนี่ยนะฮะตอนนั้นก็สร้างวลีอยู่พอสมควรมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็ลุกขึ้นอภิปรายประชุมงบประมาณนะครับ ซึ่งในช่วงหนึ่งที่มีการพูดถึงเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
นะและพูดถึงเรื่องเงินดิจิตอล 10,000
เออ
ถ้าไม่แจก
ผมยอมรับว่าเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 ของพรรคเพื่อไทย
การกระตุ้น
แต่ปัจจุบันนี้
ไม่ใช่
เห็นด้วย
โครงการก่อสร้าง
ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีต้องแจกเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้
ทำให้มัน
เอาลงมา
ผมเอง
คนอื่นจะขึ้นไปนั่ง
กับการแจกเงินที่
ถ้าไม่มี
ของนโยบายของพรรค
ทำให้นายกไม่ได้
เห็นด้วยครับ
ลงมา
ค่ะ
คนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้
แจกครับ
ประเทศไทยมีเงินเยอะ
ใครที่
ตรงไหนติดขัดก็แก้ซะ
ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งผมเรียก
โอ้ โห ถ้าท่านไม่จัดการเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้เรียบร้อย
ทำให้นายก
อย่าไปแจกใกล้ช่วงเลือกตั้ง
ที่เขาทำได้
อย่าว่าแต่เงิน
เยอะครับ
หมื่นเลย
ไทย
20,000ก็แจกได้
ค่ะ
ถ้าไม่แจกเขามาแน่นายกเท้ง
โอ้โฮ
ให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขาแล้วสิ่งที่สำคัญการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะโครงการก่อสร้างอย่างเดียวมันมีเรื่องการพัฒนาแรงงานมันมีอะไรอีกหลายเยอะแยะผมก็ฝากรัฐบาลด้วยทำให้มันไปถึงผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับกับการแจกเงินดิจิตอล
โอ้โห
10,000 บาทของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งนะครับผม
โอ้โห
โอ้โฮ
เป็นไงคุณชนิตรา
ต้องแจกนะ ใครทำไม่ได้ลงมา
โครงการก่อสร้าง
นั่งอยู่ข้างๆนายกทำไม่ได้ไม่ได้บอกให้นายกลงมาไม่ได้เปลี่ยนตัวนายกนะนายกยังอยู่ที่เดิมแต่พูดถึงคนข้างๆใครฮะแจกเงินหมื่นก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ไม่ไม่เปลี่ยนตัว ค่ะ
มีช่วยคลังนะฮะพูดแบบนี้สัญญาณก็คือภูมิใจไทยจะเอาคลังหรือเปล่า
อา เอายังไงเนี่ย
เอ๊ะยังไง นะฮะแจกไม่ได้ก็ลงมาเงินมีตั้งเยอะแยะติดอะไรก็ไปแก้ซะ นะฮะถ้าแจกไม่ได้ไปแจกช่วงใกล้เลือกตั้งไม่ได้นะผิดกฎหมายมาแจกช่วงนี้ ถ้าแจกไม่ได้เขามาแน่นะนายกเท้งโอ้โหเดือดนะฮะเดือดจริงๆ
โอ้โฮ ค่ะ